อ่าสวัสดีค่ะเด็กๆป .ห้า นะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูป๊อปอีกแล้วนะคะ ในบทที่ หก นะคะ เรื่องเส้นขนานค่ะ เดี๋ยววันนี้จะใช้หนังสือด้วยนะคะ หยิบหนังสือแล้วก็แบบฝึกหัดขึ้นมาให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ในเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือเส้นตั้งฉากแล้วก็เส้นขนานนะคะ จะเรียนอยู่สองเรื่องอ่ะ มาดูกันก่อนค่ะว่าเส้นตั้งฉากคืออะไรนะคะ อ่ะ อยู่ในหนังสือเรียนนะคะ ในหัวข้อที่ หกจุดหนึ่ง เนาะเส้นตั้งฉากแล้วก็เส้นขนานอ่ะมาดูเส้นตั้งฉากก่อนค่ะ อ่ะจากรูปนะคะมันจะมีเอ่อเส้นตรง เอ บี นะคะตัดกับเส้นตรง ซี ดี เนาะถ้าดูจากรูปนะคะทำให้เกิด จุดตัดขึ้นคือจุด O นะคะถ้าสัญลักษณ์แบบนี้ นะคะก็คือสัญลักษณ์การตั้งฉากนะคะหรือว่ามันมีขนาดเก้าสิบองศาเป็นมุมฉากนะคะตรงนี้นะคะสัญลักษณ์ตรงนี้ก็คือ อ่าทำให้เรารู้ว่าถ้าเราวัดมุมขึ้นมาแล้วนะคะมันจะวัดได้เก้าสิบองศา นะคะหรือว่าเป็นมุมฉากนั่นเองนะคะเด็กๆสามารถใช้ ไม้ครึ่งวงกลมลองวัดมุม ซี โอ บี ได้นะคะ อ่ะมาดูกันค่ะเขาบอกว่าเส้นตรง เอ บี และเส้นตรง ซี ดี นะคะตัดกันที่จุด O และมุม ซี โอ บี เนี่ยเป็นมุมฉากนะคะที่ครูบอกไปเนาะเป็นมุมฉากนะคะ ซี โอ บี แสดงว่าถ้าเรา เอ่อวัดมุมแล้วนะคะเป็นมุมฉากแสดงว่าเส้นตรง เอ บี เนี่ย ตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี นะคะ หรือเส้นตรง ซี ดี ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ บี นะคะสามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ด้วยแบบนี้นะคะก็คือสัญลักษณ์การตั้งฉากนั่นเองนะคะ อ่ะ ก็คือ เอ่อ ถ้า เรานะคะ รู้ว่ามุม ซี โอ บี หรือว่า ซี โอ เอ หรือ เอ โอ ดี หรือ ดี โอ บี เนี่ยเป็นมุมฉากเราก็จะสรุปได้ว่าเอ่อเส้นตรง เอ บี ตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี นั่นเองนะคะ อ่ะทีนี้มาดู กันต่อนะคะ อ่ะมีเส้นตรง เอ็ม เอ็น นะคะตัดกับเส้นตรง เค โอ ที่จุด L นะคะเกิดจุดตัดขึ้นทีนี้พอวัดแล้วมันไม่เป็นมุมฉากนะคะก็จะแสดงว่าเส้นตรง เอ็ม เอ็น เนี่ยไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง เค โอ นะคะ หรือเส้นตรง เค โอ เนี่ยไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ็ม เอ็น เนาะ ก็คือถ้าสมมติว่าเราวัดแล้วมันไม่เป็นมุมฉากก็จะสรุปได้ว่าสองเส้นนี้นะคะไม่ตั้งฉากกันนั่นเอง อ่ะ ทีนี้นะคะ ต่อไป เอ่อ เรื่องเส้นขนาน อ่ะ เส้นตั้งฉากจบไปแล้วนะ เส้นตั้งฉากก็คือ ถ้าสองเส้นตัดกันปุ๊บ อ่ะ อย่างเช่นอันนี้ สองเส้นตัดกัน มีเส้นตรงสองเส้นตัดกัน วัดแล้วเป็นมุมฉาก จะสรุปได้ว่าสองเส้นนี้ตั้งฉากกันนะคะ ถ้าวัดแล้วไม่เป็นมุมฉาก ก็สรุปได้ว่ามันไม่ตั้งฉากกันนะคะ สองเส้นนี้ อ่ะ ต่อไปเส้นขนานค่ะ เส้นขนานคืออะไรนะคะ สัญลักษณ์การ สัญลักษณ์ อ่า ขีดเส้นตรงสองเส้นแบบนี้ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขีดให้ดู แบบนี้นะคะ คือสัญลักษณ์แสดงการขนานนะคะ เรามาดูกันก่อนว่าเส้นขนานคืออะไรนะคะ อ่ะ คุณครูมีเส้นตรงสองเส้น คือเส้นตรง เอ บี กับเส้นตรง ซี ดี นะคะ ทีนี้เนี่ย เอ่อ พอวัดระหว่างจุดแล้ว ทั้งสองจุดเลย ไม่ว่าจะเป็นจุดต้นหรือจุดปลายนะคะ วัดแล้วมันได้ขนาดเป็น สองเซนติเมตรนะคะ ทั้งสองช่วงเลยนะคะ เราจะสรุปได้ว่าเส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี หรือเส้นตรง ซี ดี ขนานกับเส้นตรง เอ บี นะคะ นี่ ถ้าวัดสองช่วงแล้วนะคะ มันเท่ากัน จะสรุปได้ว่าสองเส้นตรงนี้นะคะ ขนานกันนั่นเองนะคะ สามารถเขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ได้นะคะ แบบนี้ อ่า หรืออีกแบบหนึ่งค่ะ มีเส้นตรงกขกับเส้นตรงคงนะคะ พอวัดแล้วนะคะ พอวัดแล้วมันเป็น หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร กับ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร คือเห็นได้ชัดเลยว่ามันไม่ขนานกันนะคะ จะสรุปได้ว่าเส้นตรงกขไม่ขนานกับเส้นตรงคงนะคะ ถ้าสมมติว่าเราลากต่อไปเรื่อยๆนะ เราลากคุณครูลากต่อไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะลูก เอาใหม่ คุณครูลากต่อไปเรื่อยๆนะคะ ทำไมมันเกิดแบบนี้ อ่ะ ทำไมเส้นมันไม่ smooth อ่ะ คุณ เดี๋ยวคุณครูลบก่อน คุณครูลากต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ มันจะเกิดจุดตัดขึ้นนะคะ ลากไม่ตรงเลย อ่ะ ลากต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะเกิดจุดตัดขึ้นมานั่นเองนะคะ มันจะไม่ขนานกัน แต่ว่าถ้าอันแรก ข้างบนเนาะ ถ้าสมมติเราลากต่อไปเรื่อยๆ มันจะไม่เกิดจุดตัดขึ้นนะคะ มันก็จะขนานแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้ก็คือการขนานนะคะ นี่ตัวอย่างภาพที่มันขนานกันนะคะ ทีนี้มาดูในแบบฝึกหัดของเราค่ะ แบบฝึกหัดที่ หกจุดสอง ถึง หกจุดสี่ นะคะ หน้า สามสิบเจ็ด ถึง สี่สิบ ค่ะ อ่ะ มาดูหน้า สามสิบเจ็ด นะคะ ข้อสอง เขาให้ตรวจสอบเส้นตรง รังสีหรือส่วนของเส้นตรงที่กำหนดให้ว่าตั้งฉากกันหรือไม่ เพราะเหตุใดนะคะ ถ้าตั้งฉากกันให้เขียนสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก อืม มาดูข้อแรกค่ะ อ่า มีเส้นตรง ซี ดี นะคะ ตัดกับเส้นตรง เอฟ อี ที่จุด H นะคะ เราก็มาดูกันค่ะว่าตั้งฉากหรือไม่นะคะ โดยใช้ เอ่อ ครึ่งวงกลมนะคะ วัด วัด เอ่อ มุม เอฟ เอช ซี เอฟ เอช ดี หรือมุมไหนก็ได้ที่มันเป็นมุม H อะค่ะ นะคะ อ่ะ พอเด็กๆ เด็กๆลองใช้ไม้ครึ่งวงกลมวัดดูนะคะ อันนี้คุณครูจะเฉลยให้เลยเนาะ ถ้าวัดแล้วนะคะ มันไม่ มันไม่ได้ เก้าสิบ องศาค่ะ แสดงว่ามันไม่เป็นมุมฉาก ถ้ามันไม่เป็นมุมฉากก็จะสรุปได้ว่าเส้นตรง เอ่อ ซี ดี นะคะ ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง เอฟ อี นะคะ หรือเส้นตรง เอฟ อี ไม่ตั้งฉากกับเส้นตรง ซี ดี เราเขียนแบบไหนก็ได้นะคะ อ่ะ คุณครูเขียนว่า จะสรุปได้ว่าเส้นตรง ซี ดี นะคะ ไม่ตั้งฉาก ไม่ตั้งฉาก กับเส้นตรง เอฟ อี นะคะ ให้เหตุผลด้วย อ่ะ เพราะ เพราะอะไร อ่ะ เพราะว่าเส้นตรง ซี ดี เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวคุณครูเขียนบรรทัดใหม่ เพราะว่าเส้นตรง ซี ดี เนี่ย อ่า ตัดกับ เอฟ อี นะคะ อ่ะ เพราะเส้นตรง ซี ดี อ่ะ ตัดกับ เอฟ อี เส้นตรง เอฟ อี ที่จุดอะไรเอ่ย ตัดกันที่จุด H นะคะ ตัดกันที่จุด H แล้วมันไม่เป็นมุมฉากนะคะ ไม่เป็นมุมฉาก โอเค อ่ะ ใครไม่ทันก็สามารถหยุดคลิปไว้ได้นะคะ ข้อที่สองค่ะ ข้อที่สองคุณครูวัดแล้วนะคะ เด็กๆลองใช้ไม้ครึ่งวงกลมวัดเนาะ เป็นมุมฉากนะคะ ใช้สัญลักษณ์แสดงการตั้งฉากด้วย อ่ะ แสดงว่า ถ้าวัดแล้วเป็นมุมฉากก็แสดงว่าเส้นตรง ไอ เค ตัด อ่า กับเส้นตรง เอ็ม โอ นะคะ ตั้งฉากกันเนาะ ถ้าตั้งฉากกันมันมีสัญลักษณ์แสดงการตั้งฉาก เราก็เขียนสัญลักษณ์ไปก็เป็นว่า เอ่อ เส้นตรง ไอ เค นะคะ ตั้งฉากกับเส้นตรง เอ็ม โอ อ่า แบบนี้นะคะ เพราะอะไร เพราะเส้นตรง ไอ เค ตัดเส้นตรง เอ็ม โอ ที่จุดอะไรคะ ตัดกันที่จุด R เนาะ ที่จุด R เป็นมุมฉาก แบบนี้นะคะ มาดูข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อที่สาม วัดแล้วนะคะ ไม่เป็นมุมฉากนะคะ หนูลองวัดด้วยเนาะ อ่ะ เราก็จะสรุปได้ว่า เอ่อ ส่วนของเส้นตรง ข้อนี้จะเป็นส่วนของเส้นตรงนะคะ เพราะว่า อ่า มันไม่มีหัวลูกศรเนาะ ส่วนของเส้นตรง พี คิว ไม่ตั้งฉาก ไม่ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง ที วี นะคะ เพราะ เพราะส่วนของเส้นตรง พี คิว ตัด ตัด ที วี อ่า ตัดกับส่วนของเส้นตรง ที วี ที่จุดอะไรเอ่ย ที่จุดนะคะ ที่จุดตรงนี้ก็คือจุด Y นะคะ ที่จุด Y ไม่เป็นมุมฉาก ไม่ อ่ะ ข้อต่อไปข้อที่สี่ค่ะ อ่า ส่วนของเส้นตรง เอ็น พี นะคะ กับส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ นะคะ อ่า ตัดกันแล้วนะคะ วัดมุมได้ เก้าสิบ องศา แสดงว่าเป็นมุมฉาก ถ้าเป็นมุมฉากแสดงว่าสองเส้นนี้ อ่า ตั้งฉากกันเนาะ จะสรุปได้ว่าส่วนของเส้นตรง เอ็น พี นะคะ ตั้งฉากกับส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ นะคะ เพราะอะไร เพราะ ส่วนของเส้นตรง เอ็น พี นะคะ ตัดส่วนของเส้นตรง คิว อาร์ ที่จุด S ที่จุด S เป็นมุมฉาก อ่ะ ข้อต่อไปข้อที่ห้านะคะ อ่ะ ข้อที่ห้านะคะ วัดแล้วนะคะ วัดตรง เอ่อ มุม K ได้เป็นมุมฉากเนาะ มีขนาด เก้าสิบ องศานะคะ ก็จะสรุปได้ว่า เอ่อ ส่วน อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรง อันนี้มันเป็นรังสีนะคะ รังสี บี ดี นะคะ หัวลูกศรมาทาง D เนาะ อ่ะ เราก็ต้องเขียนสัญลักษณ์ให้ถูกนะคะ หัวลูกศรมาทาง D อ่ะ รังสี บี ดี นะคะ ตั้งฉากกับ อ่า รังสี อี จี นะคะ อ่ะ เพราะอะไร เพราะรังสี บี ดี ตัดกับรังสี อี จี นะคะ ที่จุด K อ่ะ ที่จุด K เป็นมุมฉากนะคะ ตัดกันแล้วเป็นมุมฉาก มันก็เลยตั้งฉากกัน โอเค นะคะ ใครไม่ทันสามารถหยุดคลิปไว้ได้นะคะ อ่ะ มาดู เอ่อ หน้าต่อไปหน้าที่ สามสิบเก้า นะคะ หน้าที่ สามสิบเก้า คุณครูจะข้ามหน้าไปเลยเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราทำทุกหน้ามันจะเวลาไม่ทันนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ เขาให้ตรวจสอบว่าเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงคู่ใดขนานกันนะคะ แล้วระบุชื่อเส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงที่ขนานกันโดยใช้สัญลักษณ์แทนการขนาน อ่ะ สัญลักษณ์แทนการขนานคืออะไรนะคะ ก็คือสัญลักษณ์นี้นี่เอง เดี๋ยวคุณครูเขียนให้ดูนะคะ อ่ะ อันนี้คือสัญลักษณ์แทนการขนานนะคะ อ่ะ แบบนี้นะคะ คือสัญลักษณ์นี้ ทีนี้เนี่ย คุณครูลืมบอกไปนะคะ เอ่อ ในชีวิตประจำวันนะคะ สถานที่หรือสิ่งของที่มันขนานกันมันมีอะไรบ้างที่เราเคยเห็นนะคะ อย่างเช่น เอ่อ ทางรถไฟ เห็นไหมคะ ทางรถไฟมันคือการขนานนะคะ ให้ล้อทั้งสองข้างของรถไฟเนี่ยมันสามารถแล่นผ่านไปได้เนาะ มีทางรถไฟ มีอะไรอีก มีกระเบื้องนะคะ ถ้าใครสังเกตกระเบื้องนะคะ ที่มันเป็นแผ่นแผ่นมันก็จะขนานกันนะคะ กระเบื้อง ไม้บรรทัดอะไรเงี้ย ที่มัน อ่า ขนานกันนะคะ ทีนี้มาดูข้อที่หนึ่ง ให้เด็กๆดูว่าส่วนของเส้นตรงไหนบ้างที่มันขนานกันนะคะ อ่ะ ลองดูส่วนของเส้นตรงกขก่อน อ่ะ คุณครูมาร์คสีไว้ อ่ะ หนูดูส่วนของเส้นตรงกขนะคะ ว่ามันขนานกับส่วนของเส้นตรงอันไหน ถ้ากขกับคงนี่มันไม่ขนานกันนะคะ ถ้าลองดูดีๆ ถ้าลองวาด เนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่ามันไม่ขนานกันนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ใช่ อ่ะ มันจะขนานกับ เอ่อ นี่ค่ะ จช นะคะ และอีกอันนึงที่ขนานกันก็คือส่วน ไม่ใช่ส่วนของเส้นตรง ขอโทษค่ะ เส้นตรงนะคะ เส้นตรงคองอนะคะ ขนานกับเส้นตรงชซนะคะ อ่ะ เขียนลงไปค่ะ อ่ะ เส้นตรงกข นะคะ ขนานกับเส้นตรงจช แบบนี้นะคะ กข อุ๊ย กข กข นะคะ ขนานกับจช และอีกคู่หนึ่งก็คือ คง เส้นตรงคง ขนานกับเส้นตรงชซ นะคะ ซึ่งมันจะพูดยากนิดนึงเนาะ เส้นตรงคง นะคะ ขนานกับ อ่า เส้นตรงชซ นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูข้อที่สองค่ะ มันมีคู่ไหนบ้างที่ขนานกันนะคะ ลองดูนะ ก็คือนี่เส้นตรงยรกับเส้นตรงนบนะคะ แล้วก็เส้นตรงวสกับเส้นตรงดตนะคะ อ่า เขียนไปเลย อ่า คุณครูเอาดตก่อนละกัน เส้นตรงดตขนานกับเส้นตรงวสแล้วก็เส้นตรงนบขนานกับเส้นตรงยรนะคะ โอเค ข้อต่อไปค่ะ ลองดูนะคะ มันมีทั้งหมดสี่เส้นเนาะตัดกันอยู่ เราจะได้ว่านี่ค่ะ เส้นตรง เอ บี ค่ะ เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี นะคะ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะคะ อี เอฟ กับ จี เอช นะคะ อ่ะ ลองดูอันนี้ มันไม่ขนานกันนะคะ ถ้าลองลากเห็นปะ มันไม่ขนานกันนะคะ ถ้าลองวัด เอ่อ ถ้าลองวัด แอด เส้นที่เราลากมานะคะ เด็กๆลองวัดดู มันจะไม่ขนานกันนะ มันจะมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ อ่ะ จะได้แค่ เอ่อ เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี นะคะ ข้อสี่ค่ะ มาดูว่ามี อันนี้เป็นส่วนของเส้นตรงเนาะ ว่ามีส่วนของเส้นตรงอันไหนขนานกันบ้างนะคะ ถ้าใครสังเกตเห็นมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ เค ขนานกับส่วนของเส้นตรง วาย แอล นะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็คือเป็นอันนี้นะคะ อ่ะ เขียนไปค่ะ ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ เค ขนานกับส่วนของเส้นตรง วาย แอล นะคะ แล้วก็ส่วนของเส้นตรง เอ็กซ์ แอล ขนานกับส่วนของเส้นตรง วาย เอ็ม อ่ะ มาดูข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อนี้จะดูยากนิดนึงนะคะ มันจะขนานเป็นช่วงสั้นๆค่ะ มาดู อ่า ส่วนของเส้นตรง เอ็น โอ ก่อน เอ็น โอ เนี่ย มันจะขนานกับนี่ค่ะ ส่วนของเส้นตรง พี คิว นะคะ เนี่ย มันจะขนานกันแบบช่วงสั้นๆนะคะ แต่มันก็ขนานนะคะ คือตรงนี้ อุ๊ย ปากกามันไม่ ทำไมมันต้องโค้งตาม อ่า อันนี้นะคะ เห็นไหมคะ นี่มันจะขนานกันนะคะ คือแค่นี้ อ่า เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เอ่อ ส่วนของเส้นตรง N เอ็น โอ ขนานกับส่วนของเส้นตรง พี คิว นะคะ อ่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอันนี้ค่ะ ส่วนของเส้นตรง เอ็น โอ นะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส ค่ะ อันนี้ต้องมองให้ออกนะคะ ขนานกับส่วนของเส้นตรง อาร์ เอส แล้วก็ อ่ะ ลบ ลบอันนี้ก่อน ก็จะเป็น เอ่อ ส่วนของเส้นตรง เอ็น คิว ขนานกับส่วนของเส้นตรง พี ที นะคะ และอีกคู่หนึ่งก็คือส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ส่วนของเส้นตรง โอ อาร์ ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอส ที นะคะ มีทั้งหมดสี่คู่ อ่า ขนานกับส่วนของเส้นตรง เอส ที นะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูหน้าที่ สี่สิบ นะคะ หน้าที่ สี่สิบ จะให้ลองทำเองนะคะ ให้หาส่วนของเส้นตรงที่มันขนานกันนะคะ มีอีก ห้า ข้อนะคะ มีทั้งหมด สิบ ข้อเนาะ ให้ลองทำเองนะคะ แล้วเดี๋ยวส่งคุณครูในกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วเนาะ อ่า สำหรับเส้นขนานกับ เอ่อ เส้นตั้งฉากนะคะ อย่าลืมกลับไปทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ มีการออกข้อสอบด้วยนะ เจอกันวันสอบค่ะ สวัสดี